ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้พี่ไทเปมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ วันนี้ทำเมนูอะไรบ้างคะ ชาบู
นี่ ชาบูหมู
ชาบูกับหมูกระทะ
หมูกระทะ
กระทะ
โอ้โหสองเมนูเลยเหรอ เตรียมของกินครบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้วัตถุดิบครบแล้วนี่น้ำจิ้ม แล้วก็หมูวุ้นเส้นเต้าหู้
ซอส
ชาบู
อ๋อมีซอสด้วยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆ มีเส้นอุด้ง หมู
หมูใส่ไข่
โอ้โห นี่โอ้โหฟูๆเลย แล้วก็เครื่องเคียงผักต่างๆนะคะ
มีนี้ด้วย
โอเค แล้วจะกินกันหมดไหมเนี่ย หมดใช่ไหมคะ
หมด
วันนี้ทั้งหมดกี่ชีวิตนะไปที่หกชีวิต
โอเค อ่าฮะ
โอ้โหป้ากินคนเดียวก็
โอเค อ่า เดี๋ยวกินกันเลยนะคะ โอเคครับ นี่นะคะ ฝากไว้กับเมเมนูมื้อนี้
โคของป้าอุ้มค่ะบอกว่าไม่เอา
โอเค อ่าฮะโอเคนี่เด็กๆก็กำลัง
ป้าอุ้มบอกว่าโคไม่ได้คนอะไรกัน
กำลังหย่อนลูกชิ้นลงในหม้อชาบูนะคะ โอเค นี่นะคะ ภารกิจของเด็กๆตอนกินเสร็จนะคะ ก็ต้องช่วยกันล้างจานใช้งานเด็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไหมโอเค โอเค ตั้งใจล้างนะคะ อย่าให้แตก อย่าให้บาดเจ็บกันนะคะ
ค่ะ
โอเคครับ
มีดไม่เอานะ
โอเค นี่ยังค้างล้างกันอยู่เลยนะ โอเค ช่วยงานที่บ้านกันใช่ไหมคะ โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย